อัปเดตข่าวสนามบินอินชอนวุ่นวายจัดนะคะลิซ่าแฟนคลับเก่าคลั่งหนักค่ะตุ๊กตาโดนหน้าการ์ดครั้งนี้ดุมาก สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ เรามาอัปเดตข่าวสั้นกันหน่อยนะคะ ช่วงเวลาประมาณ 9 ชั่วโมงที่แล้วค่ะ ณ ประเทศไทย แฟนๆ ได้เจอน้องลิซ่าที่สนามบินขาออกนอกประเทศนะคะ คาดว่าน้องลิซ่าน่าจะบินกลับเกาหลีใต้ เพื่อ World Tour รอบ final ต่อนะคะ ที่จะมีขึ้นในวันที่ 16-17 กันยายนที่ถึงนี้ค่ะ กับช่วงเช้าในวันที่ 15 กันยายนนะคะ ก็น้องลิซ่าถึงเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ครั้งนี้แฟนๆ ไปรอรับรอเจอลิซ่ากันเยอะมากๆ ซึ่งเขาก็เป็นแฟนคลับเกาหลีใต้นะคะ ทางนักข่าวก็ไปรอทำข่าวกันเยอะมาก แน่นอนว่าลิซ่าก็รับของขวัญจดหมายรับดอกไม้จากแฟนๆ นะคะ ที่นำไปให้ลิซ่า แต่ครั้งนี้นะคะเหมือนจะวุ่นวายหน่อยค่ะ เหมือนแฟนๆ นะคะ จะเยอะแล้วก็วุ่นวายเป็นพิเศษนะคะ ก็พี่กาดน่าจะอยู่ประมาณ 2-3 คนได้ค่ะ รวมกับเมเนหนุ่มวอนแจนะคะ น้องลิสก็คือรับของขวัญจากทุกคนเลยละค่ะ แต่เหตุการณ์นี้ก็ได้มีการเกิดขึ้นนะคะ ช่วงนาทีที่น้องลิซ่ารับของขวัญจากแฟนคลับค่ะ คือมีแฟนคลับคนหนึ่งโผล่มาจากด้านหลังนะคะ เธอแบบยื่นของขวัญพุ่งเข้ามานะคะ พี่กาดก็คือเผลอนิดเดียวนะคะ คลุมไม่อยู่ด้วย ด้วยคนก็จะลุมเข้าหาน้องลิซ่ากันเยอะนะคะ เพื่อที่จะให้ของขวัญลิซ่า แต่ก็ไม่เคารพพื้นที่ส่วนตัวของลิซ่าเลยค่ะ ลิซ่าก็โดนตุ๊กตานะคะ แล้วก็ของที่อยู่ในมือของเธอคนนี้ค่ะ คือโดนเข้าใบหน้าของน้องลิซ่า ก็เหมือนจะปัดไปโดนค่ะ ช่วงที่พี่กาดเห็น แล้วก็ผลักแขนของเธอคนนี้ออกนะคะ ซึ่งของขวัญนี้ก็ดันไปโดนใบหน้าของน้องลิซ่าก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะ ลิสเองก็ตกใจหนักอยู่พอสมควรนะคะ น้องคือจับใบหน้าแล้วก็หยุดเดินเลยค่ะ แล้วทั้งกาดทั้งเมเนนะคะ ก็คือดุดันวักจัดเลยนะคะ บอกว่าให้หยุดหยุดอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่น้องลิซ่าก็คือยังยิ้มแล้วก็รับของขวัญจากแฟนๆต่อไปค่ะ การ์ดชุดนี้ก็คือเปิดมาคือโหดดุดันเลยนะคะ คือป้องกันศิลปินอย่างเต็มที่ แฟนๆต่างก็ชี้เป็นเสียงเดียวกันเลยว่า สนามบินอินชอนวันนี้คือดูวุ่นวายจังเลย โปรดเคารพพื้นที่ส่วนตัวของศิลปินด้วยลิซ่าคือตกใจหนักมากเลยนะ เมื่อโดนตุ๊กตาโดนใบหน้า รอบนี้คือรุมกันโหดจัง และกาดโหดมาก รุมอะไรขนาดนั้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น้องลิซ่าก็ถึงเกาหลีใต้อย่างปลอดภัยแล้ว ก็จะ World Tour รอบ final ที่กรุงโซลที่จะมีขึ้นในวันที่ 16-17 กันยายนนี้ค่ะเช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ